เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เออ มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ เดี๋ยวมามาบัดนี้เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าไล่เวลาเวลาแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อพบพ้อกันอยู่เฮือนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะถือว่าเพิ่นเช็คสภาพแล้วก็เปลี่ยนล้อนี่นะพี่น้องเนาะล้อแม็กนี่นะ อ่าล้อแม็กล้อล้อตัวนี้เนาะมันก็สิเบิ่งไปอีกแบบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะแบบแบบเดียวกันกับของมอต้าเนาะ อ่างามๆเลยบัดนี้เนาะได้เวลาได้บัดนี้เนาะ ได้เวลาออกแล้วได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้อแท้แท้บ่ได้คือว่านี่ได้เนาะ
แล้วบัดแท้ได้มื้อนี้ฮะ ของแท้ได้มื้อนี้ กินต้มไก่แล้วมื้อนี้
กินต้มไก่เลยมื้อนี้ <laughs> อ๋อพี่อยากก็ต้องคนมาได้มื้อนี้เนาะ
ร้อยแน่นอนอยู่แล้วมื้อนี้
<laughs> เลยเลยไปมาพบมาพ้อกันอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เนาะอ่าถ่ายเบิ่งนำกันเนาะคนอยู่ทางเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็รอถ่ายอยู่เลยคนทางบ้านกันเนาะพ่อแม่หั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่นก็ลุ้น
ได้ถ่ายแต่เมื่อวานนี่
แต่ <laughs> ถ่ายแต่มื้อวานนี่บ่ <laughs> อ่าพี่น้องเอ๋ยเนาะไปจ้าพี่น้องพบพ้อกันอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าพบพ้อกับช่องบ่อแสนบ้านเฮาอ่า Channel เนาะพี่น้องเนาะเอ้ยลืมแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าพบกับช่องบ่อแสน Channel เด้อพี่น้องเด้อก็สิตามหลังกันเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมาส่งเพิ่นฮอดเฮือนฮอดซานแล้วก็จังไปเวียกต่อพี่น้องเอ้ยเอาจังไดก็พบพ้อกันอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ผิดบ่ถูกเดี๋ยวบ่แสนก็ได้เนาะ มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเด้อบาดนี้เด้อ ปอตัววัยรุ่นดีๆเนาะ
เหยียบใช่มังนาวนะ
นี่แล้วเดี๋ยวเพิ่นเอามาจ่อยก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย
มาเลย
อ่ามาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เออ มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มา เดี๋ยวมามาบัดนี้เนาะ เพิ่นเปลี่ยนล้อให้ใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เป็นล้อให้ใหม่ เพราะว่าล้อเดิมมันสิน้อยนะแต่ตอนนี้มันสิใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นล้อแต่ง อ๋อเดี๋ยวเราซานแล้วเด้อบัดนี้เนาะคำคูณอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ย อ่า <laughs> เออ <laughs> โดยโดย อ่าฮะ โอ้ยมันก็ติดแน่แล้วเนาะเออ เออ เออแกเสือเช็ดตัวไปยัง <laughs>
เสื้อเสื้อข่อยเนาะเข้ากันอยู่เนาะมื้อนี้
เออ แล้วเนาะ คำคูณคำคูณบัดนี้เนาะ โอ้พี่น้อยงามๆเลย ครับ ไว้ลองมึงบ่
ยังไม่ลองจะดีเลย
อืม
อ่าบ่แล้วว่ามือนี่พุ่นแหละ
ระวังเด้อ ลาหัวเจ้าเด้อ <laughs> อย่าลาหัวเป็นเบรกเลยเนาะ <laughs> อย่าลาหัวเป็นเบรกเลยเห็นบ่
นี่นะเอามื้อนี้เลยบ่บ่ ต้นหับไปชื่อบ่
อ่า อ่า เอ
อ่า
อ เออ
รอเลยมันได้พอเว้ยสิในเด้อ
อืมเนาะ
เสือเช็ดได้บัดนี้เสือเช็ดเลยแม่นสิ
เอาก่อน เอาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก่อนมื้อนี้แต่ว่ามื้ออื่นบ่มื้ออื่นผูกผูกอีกบ่วันนี้
มื้ออื่นมื้ออื่น
เออมื้อนี้แบบว่าต้อนรับก่อนเนาะ
ครับของเพิ่นตาม
เออ
เฮาใดมันดีเฮาเฮ็ดเอาคือว่า
อ่า เออ
เปลี่ยนล้อไม่บ่
หึ
ไปไส
เป็นล้อไม่บ่
เป็นล้อใหม่ เป็นแม็กใหม่เออเป็นเป็น
เปลี่ยนล้อใหม่ มักนำอยู่บ่ล้อนี่
<laughs> เป็นแม็กใหม่
ใครใครกว่าม้วน
อาใครกลัวมื้อวานนี่อยู่อาจารย์
เออ่ เอ อแต่รอบน้อยเนาะ
อ่า
เออไปรุ่นกว่าเก่าแล้วบาดนี่
โดยสบายดี
เออ
เลย
เป็นจังไดให้กับเมื่อวานเนาะ
ก็ดีใจเนาะดีใจแต่ว่า
อืม <laughs>
อุกน้ำแน่ดีใจน้ำแน่เนาะ
เออเออมาทั้งสองอย่างเลยเนาะ
บ่บ่ต้องลุกบ่ต้องลุกก็อย่าเรื่องนี้นะ
เออมีแต่ดีใจอย่างเดียวเนาะ
อ่าเดี๋ยวสิสู้เอง
เออ
ใจเนาะ
อ่า
โอ้
เรื่องนี้เดี๋ยวสิสู้เอง
<laughs> เออ
จะเห็นอยู่บ่ ป้ายทะเบียนน่ะ
เห็นอยู่เห็นขโมยขโมยว่า
อืม เออ
คือ คือกันกับสายรถมาเห็น
ป้ายเดียวกันดีแน่
แน่น่ะดีเลยขึ้นขโมย เจ้าจังหวัด
แต่มันก็มีตัวบ่คือกันอยู่เนาะ
แม่น
อ๋อต้องคือลมแห้งแท้นี่เนาะ
ลมดีบัดนี้ แต่บ่บ่ตา
แต่ว่าตาบ่ได้มาบ่
เล่นมาก่อน
ได้มาบ่
เล่นมาก่อน
ฮะ
เพิ่นเอาลูกสาวไปจ้ะ
เพิ่นเอาลูกสาวไว้จัก
อ๋อแต่ว่าไปเฮือนก่อน อ๋อตัว
ลมแท้มื้อนี้
อืมให้บ่ได้เหยียบนี่บ่เหยียบ
ลูกเคย
อ่าลองขึ้น
นี่อยู่บ่
อ่าบุ
บ้องน้ำ
สิเหยียบไปได้อย่าล็อกเนาะ
เอาตูดไปหน่อยนึงอีกแล้ว เออ <laughs> สุกเอา
เอาจ้ะเนาะอ่าตามนั้นเออ
เออ เออ
เออก็แล้ว
แล้วแต่เนาะ
แต่
เอาแต่ความ
เอาลองเบิ่ง
เอ อสิเป็นหยังเนาะ
อ่าประเพณี
เออ
เดี๋ยวน้าก็บ่แตก
ตูดไปหน่อยนึงเด้
เอาลองเบิ่ง
ได้ดอก มามาค่อยค่อยขึ้นเหยียบให้เบิ่ง
ได้ได้ได้
มามา
เพิ่นเคยเหยียบข่อยบ่เคยเหยียบ
มามามา
ไม่ได้แก้ว่าซั่น
ลองเหยียบดูบ่ใช่
<laughs> ขึ้นไปกินวะ ผมเคยเหยียบของหน้าวะ โอ้สาวอยู่ใกล้แฮมเนาะ อาสาวเป็นเบรกแล้วมาจีเด้อ อ่า โอเค อึ๊บบาเถอะ พี่ได้บ่ พี่ได้บ่ อ่า อึ๊บ
ไปสัญญาณแน่บ่แซ่
เดี๋ยวมาก คิวกรุ๊ปเหมือนเนาะ คิวรถใหม่
หอมน้ำหอมมาจังมาคิวละ
อืม อืมโอ้ย
ได้ไงโอเคอยู่บ่
อื
โอ้
ม
เจ้าจะจอมเลยเนาะ
เออ
จะรวยเฮ้ย
เออสาธุ
อืม
หาเงินหาข้าวไปไล่บัดนี้เด้อเออ
เออ
คุณเนาะ
เออข้ามคูนแดดมาเพื่อนชาติแดด
เออ
เจ้าหาเงินได้ดิ
คำมวน
เจ้าหาเงินได้ดิ
พ่อ
เออ
โอเคพ่อวันนี้พ่อ
จนเรายังบอกอ่ะ จะถามลูกของเรา
อืม หาบ้างไหม
เป็นไงพ่องามอยู่บ่
งามงาม แน่นอน ผมว่าคุณงามเลยรถ
แต่เงินนี่แหละเนาะบ่เนาะเงินนี่แหละมันบ่งามว่าซั่น
ใจไปแล้ว ใจรถเลยหาไปแล้ว
เนาะ
เออ แล้ว
พ่อเฒ่ากับลูกเคยพี่น้องเอ้ย
อืม
เออ
หน้าคือกันอยู่บ่
เออ เอาหมดทวงมาท่านกันแต่ละเดือนครับติ้งติ้งไปแล้วนี่
พ่อเฒ่ากับลูกเคยเนาะ
มาเท้ามาแล้วเดี๋ยวนี้เป็นยังไงเดี๋ยวนี้มา ช่วยเด้อมาจะตัวเนาะ
อย่าร้อง
เออ
เงินบักหลาย
เนาะ
เออปิดปีนี้ก็ยังได้อยู่ได้เงิน อ่า
นี่นี่นี่
ตั้งมึงอยู่เนาะ
จัดเลยจัดเลย
พี่กุญแจบ่
อืม อืม เสียงดังฟังชัดเนาะ
คูณคำคูณเนาะ อ่า
ลูกได้ก็ดีใจนำเนาะ
เออ
นะ
ไปใส่มาใส่ก็ให้ระมัดระวังไปเนาะเออ
เอา
อืม
นี่ได้
เอ้าคือคือบ่นั่งหมู่นี้
อ่าขึ้นเบิ่งมันนี่
เอาลองลองเบิ่งนี่ดู
เออ
ลองเบิ่งนี่เป็นยัง
จับแล้วนะจังคือนะเออ
เออนั่งนั่งหมู่นี้แล้วแหละนี่
นี่
เออ
ค่อยลองขับเบิ่งดูว่าสิได้อยู่บ่
อ่
เออ
ไอ้เนาะอย่าพาว
า
ได้จังครับเนาะ
<laughs>
ว่ามันอยากแข่งเนาะอันนี้นะ
เออ
โอ้มันนั่นดิ
โอ้ยมันถ้าได้เปิดใช้งานเนาะ
เอามันเอา
มันไม่ได้เปิดเครื่อง
มันต้องติดเครื่อง
มันติดเด็กเด้มันคาเด็กเนาะ
อืม
ต้องต้องเปิดกันเจ
อืมกว้างคักเนาะข้างในกันเนาะ
ค่อยสิเป็นขับอยู่บ่เนาะ ขนาดรถเชลงก็ยังขับบ่เป็น
เออ <laughs> เออมันหักเป็นแล้วคอยเฮียนไปว่าได้
เออมันหนักเป็น
อ๋อต้องมองไว้เครื่องมันบ่นี่
แม่น
โอ้เลิกอีหลีเนาะ
ไอ้พ่อมานี่ดู อ่าเบิ่งดูสะพอนั่งดูบัดนี้
อืม
ให้พอแล้วนั่งดู
อืมนั่งมึงดู
อ่าเฮ้ย
อืม
ไป
ฮะ
เคยได้นั่งเลยบ่รถลูกชายนี่
เอา
เอาเหรอ
นั่งมึงดูเป็นจั่งใด
เอา
ขึ้นมันดูขึ้น
ขึ้นไปนั่งดู
เอออย่าบอกว่าสิเมาเลยเนี่ย
เบาะหน้าเลยขึ้นเบาะหน้าเลย
อย่าบอกนะว่าสิเมาก่อนเลย
เมาเมาอยู่ได้สิ
อันนี้
อ่าขึ้นไปเลย
ท่านท่านได้นั่งเหี่ยวเมาสิ
อึบ
เฮ้ย
อึบโอ้โหคือแท้นี่
ขับไปเลยว่ะนี่ ขับเลย
โอ้ บีบแต่ด้วยพ่อ
ดีใจอยู่
อ่าบีบแต่ด้วย
เออ
เห็นบ่แต่น่ะ
ดีใจ ฮะ
บีบแกบีบแก
นี่บ่
อ่าคมแห้ง
โอ้โหแม่นโอ้โห
เออ
สงสัยเองเลยเนาะ
พี่ลุ่มพี่นะ
รุมบ่อยู่นี่
แข็งเนาะ
เออกดทางลุ่มพี่มันยังมันยังมันจะเออกดทางลุ่มมันจังนั้น
บ่บ่เสร็จ นี่พ่อ โอ
อ่า
้
ตัวนี้อ่อนเนาะ
เออ
เออมันสิอ่อนกว่ามันเขาต้องบีบอยู่ลุ่มพี่มันจะอ่อนเด้
แข็งเหรอวะ
เออทางเทิงมันแข็ง อืม
โอ้
บีบกึกๆลงไปมันก็อ่อน
ไม่อยู่บ่พ่อ อ่า
ไม่ ไม่เอา
ก็เขาไม่เฮาเนาะ
เออเก่าเขาไม่เฮานี่แล้วเฮ้ยพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวถ้าว่าพอใช้อยู่ดอก
เออ
ไหน
รถบ้านนอกเขาบ่เพ่งง่ายไปไหนดอก
เออ
สู้ๆสู้ๆเนาะ
เออ
เชื่อแล้วดอก
ค่อยไปค่อยมาหั่น
อืม
บ่
แหละ เออ อัน
อย่าใส่อย่าใส่หัวก็พอเนาะ
<laughs>
ค่อยไปค่อยมาอย่าใส่หัวก็พอ
เอาซื้อชิ้นหมูดิ
โอ้
ซื้อชิ้นหมูมาไว้
เออผมว่าตาเพิ่นมาแล้วเนาะ
บ่ตาเพิ่นหามาฮอดเนาะพี่น้องเอ้ย
ลูกสาวมาไปจักน่ะ
เอ้า
นั่นผมจุเอลีรอ
<laughs>
นะครับลูกสาวเนาะเพิ่นก็ได้
เออ
แต่ผู้ใดของกันใดที่ว่ามันยังบ่พอกับ
เป็นจั่งใดลุง
ฮะ
จะได้ดีใจอยู่บ่
ดีใจแล้วเนาะ
อืม
โลกได้รถคือหมู่แล้วบ่
บ่ได้คิดได้ฝันได้ว่าสิได้นี่เนาะ
แต่เป็นเป็นหนี้นะลุงเอ้ยลูก
เออตะกี้ว่าบ่คิดปานใดเด้ตะกี้ก็
เออว่าสิลูกว่าสิเฮ็ดได้เนาะ
ได้ก็ได้
เออ
อืม
เออ
ดีใจแล้วอืม
เออ
บ่คิดว่าลูกสิ
แต่
ใครแล้วบัดเอื้อน้องลูกหลานหาได้เบิดทุกคนแล้วบัด
ได้เนาะ
เออ
เออ
ไปมาทางใดก็สะดวกเนาะ
เออไปทางไหนมีเวียกมีงานก็ไผแล้วบ่บัด
อืมแค่แน่เนาะ
แล่นหากัน
พี่น้องเอ้ย
เบิ่งแล้วเฮียนขับตำหมู่แล้วว่ะ
อืมโอ้ยหากเป็นเองเฮาหรอกบ่ได้บัดเฮา
โอ้ เออ
เออเป็นของเฮาเลยก็สิเป็น
เออเฮามีก็
แต่หมอเชน
เองมัน
เป็นหรอก
ก็มันก็
เออ
ไปฮอดเชียฮอบที่ฮอบเด่นว่ะ ไปเบิด
<laughs> ข้าตะมือมาแล้วจะชุดเลย เออข้าตะปือปากเซไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันชุดมันชุดชายแลนด์น่ะติ
เอาไป เออชุด <laughs> จะชุดเลย
มันเกิดอันปือบ่
<laughs> ปืนผู้ปืนพามาเลยพี่น้องเอ้ย
ถ้าได้เป็นเวียงจันทน์เนาะ
<laughs> เออ
ยังแต่บ่เดียวนะประเทศลาว
เอ้ยเวียงจันทน์ไอ้เวียงจันทน์มันไปแต่มีโอกาสก็สิไปอยู่ดอกมีโอกาสก็สิไปอยู่
เออ
บ่เมาแล้วมา
เออ
ลองเมานะพี่นางเอ้ยอย่าปิดประตูด้วย
อืมเบิ่งเบิ่งเนาะ โอ้เนาะ ลมดีมื้อนี้ เออ
อ่า
อืม
เบิ่งดูแม่เอ้ยมาเอ้ยแม่เอ้ยมา
เด้อขึ้นนั่งเลย
ฮะ
เอา
ยันบ่
เข้าไปพร้อมแล้วเนาะนั่งแล้วก็เข้าไปเลยบ่
ได้อยู่ดอก
เออ
แนวมันนั่น
แนวมันแม่แนวมัน
เบิ่งแล้วบ่
นั่งแล้วก็เข้าไปเลยบัดนี้
เอา
บ่คือเหรอเบื้องซ้ายกับเบื้องขวาเนาะจะคือกันที่ไหน
เออ
พี่น้องเอ้ย
อ่า เอาได้เลยแม่ได้ละ
บ่ มือสองมันต้องเข้าใจกัน
อืม
รถมือสอง
อืม
บ่คือรถมือหนึ่งไหน
เป็นรถมือสองแน่
รถมือสองเขา
อืม
บอกว่าเออรถมือสอง
แม่เอาเบิ่งเฮาโอเคได้หรอกเฮา
งามอยู่บ่
ใช่ก่อนเลยเด้
ได้ ได้ละแม่
เออมันก็ต้องมีตำนี้
อยู่
เดี๋ยวมาสองเป็นอันนี้แล้วเนาะ
มาแม่มา
อืม <laughs> ขึ้นมาดูเนาะ
เอาเบิ่งดู
เออ
ขึ้นบ่หน้าเด้ย
เอาแม่ขึ้นนี่นี่ดิแม่
ใส่แบบสะดวกสบายเลย เออตอนนั้น
คักอยู่บ่
คักอยู่บ่ฮะ
ฮอดเลยเด้บ่เบียดเลยเนาะ
ขึ้นเบิ่งเด้อ
เออ
อืม ขนาดแช่น้อยยังแดงขึ้นน้ำรถ
<laughs> เป็นใหญ่เนาะ
โอเคอยู่บ่แม่งามอยู่บ่
ฮะ ยังยังยังเอา
บางนมบางนาว
เอาเหยียบเหยียบนี่แหละเนาะมาฮอดเฮือนนี่เด้ให้มันม่อนเด้
โดยโดย
เอามันมอนมันบ่
<laughs> เออ
หามาฮอดบ่เจ้ามาก่อนหมู่เนาะ
โอ้ยเนาะเพื่อไปเอาลูกน้อยเพิ่นอีกเด้ คนมีลูกน้อยเนาะ
เออ
สบายดีเด้อสบายดี
เออเด้อ
ล้างเรียบร้อยเนาะเฮ้ยเนาะ
ล้างเรียบร้อย มือล้างอีกมือนี่
ล้างอีก
เออ มือล้างอีกได้มือนี่ได้
มือตัวล่างเนี่ย
แรงก็ล้างมือนี่ก็ล้างอีกมือนี่
ล้างล้างคู่มือแล้วเนาะยังใหม่เด้
ล้าง ผูกเนี่ยกว่าบ่เรื่องรถก็เต็มอยู่
รถ
คำคูนี่ดีเนาะ
ลมเนาะ
มีเครื่องยังอยู่ได้กินเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาเด้อบ่ตอนนี้เด้อเด้อ
บ่ได้เล่นบ่เป็น
เฮ้ยลิ้นแล้วชื่อแล้ว
ชื่อบ่เป็นนี่
เออแล้วเฮ้ย
เคยซื้อนี่เลย
รถใหม่เด้
เนาะนี่ตัวเด่นตัวประมาณนี้เนาะ
อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าสภาพแบบพอใช้งานเนาะ
ต่ำกว่ารถตัวเนาะ
ฮะ
ต่ำบ่
ต่ำต่ำกว่านั้นเนาะเออแต่ต่ำกว่าอยู่
รถตัวสูง
เออมันมันก็คนละแบบลงเลย
ได้พองามอยู่บ่
ๆงามอยู่
งามอยู่ติ
เออ
มักอยู่ติเดี๋ยวนี้
ตัวนี้แล้ว
รถจำนี่แล้วเนาะ
เออ
เออ
เอาจนตัวก็ได้จนก็ได้รถตัวกัน
โดย
หาไปเรื่อยๆเออ
เออ เรื่อยๆแหละเนาะอยากได้อยู่นี่
ได้ได้ได้
ยังสิได้อยู่ติ
ให้ทุกคนนั่นแหละเนาะ
เออ ได้เบิดกูคน
เออ
คิดเบิ่งว่าหมู่ก็ยังได้เด้
โด
<laughs>
ย
ได้ทุกคนได้ทุกคนเนาะ
เอารุ่นเบิ่งคนต่อไปสิแม่นไผบัดนี้เนาะ
โดย
บ่าวสาลีบ่หุ่นคือๆแท้นี่
รุ่นอยู่นะเนาะ
หุ่นหุ่นใหญ่นี่แต่ก็อยากมาแน่เนาะ
เจ้าเวียดไปจัก เจ้าว่าเวียดไปจักข่อยว่า คือได้รอเบิ่งรูปได้เช้านี่นะ
เออ
รูปเบิ่งได้เช้านี่
เอาเสือกนอกกัน
<laughs>
ว้ายเนาะอย่าแบบว่ามันนั่งยากมันขับพุงนะ
เออมันหันไว้ติ
แม่น
เออ
ดีมุกดีใจนำบัดเนาะฮอดเรียบร้อย
โดย
มื้อนี้ผูกแขนแม่นบ่
เออ
เออ
โอ้
<laughs>
ตื่นเช้าเลยเนาะ
อืม มื้อมื้อนี้มื้อนี้ก็
ยางนี่เป็นยางวัยรุ่นนี่จักหน่อย
โอ้มันก็ให้กับสมกับวัยรุ่นวัยรุ่นสร้างโตนะ
สมส่วนเนาะ เออสมส่วนกับรถแน่
<laughs> เออ
กากะลี
อืมบ่มันก็คือแล้วล้อจังซี่แหละมันจังเข้ากับ
ยัน คือคือกันแน่เนาะ
เออมันจังแบบวัยรุ่นวัยรุ่นแน่นะ
เข้าแน่
ล้อนี่ก็บ่คือกันเนาะ
อืม
เป็น
ล้อแต่งเด้ อืม
บางอันก็แบบนี้
มื้อแลงนี่ใช้ได้บอลเราสิจอดไว้
งามงาม เด้อเนาะ
เขียนไว้บ่พอบอลจอดรถน่ะ
มาในเฮือนบ่
มานี่เลยนี่เดี๋ยวฝนตกถึงยังได้
โอ้เพิ่นมีแค่อยากตั้งอยู่เด้
เออ
เพิ่นให้เด้ว่านี่แค่น่ะ
เอ อ
เอ
แค่ครบกันให้เรียบร้อยเลย
อ เออเนาะ
ดี
งามงามพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาแล้วบ่นี่บ่คำจะเอาได้นี่
เดี๋ยวบ่จิตฮอดแล้วบัดนี้เนาะ
ฮอดแล้ว
อ่ารับอยู่บ่มื้อแลงนี่รับอยู่บ่
อืม
กะ จังว่าตัวนี้เนาะฮอดฮอดตอนแรกจังว่า
รับอยู่ดอกมื้อแลงนี่เพราะว่า
ขอยย้านรับอยู่มาฮอดเลย
เออมาฮอดแล้วเด้ตอนตอนบ่ทันฮอดพู้น
กะ
เนาะ
สิบ่รับ
ให้เฮาห่วง
จะว่าเจ็บเป็นหยังจักได้บ่เลย
แจกเป็นหยังบาดนี้
แน่เนาะเฮาคิดว่าเฮาสิได้หรือบ่ได้เนาะว่าซั่นน่ะนะ
เออ
เออ
แต่ก็เฮาบ่ได้คิดหยังหลายบัดนี้ คิดในเรื่องเงินเข้าเพิ่นแต่ละเดือนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้ยถ้าพอแล้วเจิมแล้ว
ไปนำ
โดยสบายดีสบายดี
เอาพี่น้องเอ้ยโดย
โด
สวัสดีเด้อ
ย
คือมาเสร็จกินข้าวรถติเฮ้ย
<laughs>
เนาะโอ้ยอย่าว่าอุตส่าห์ซ่าได้ว่าสิบ่ได้เฮ็ดน้ำหมู่อยู่เดี๋ยวนี้น่ะ
<laughs>
มื้ออื่นผู้ผูกแขนก็ว่ามื้อนี้ไปท่ากินข้าวแล้วก็มาแล้วว่ะ
เออ อืม
มามันนั่งอยู่กับว่าพุ่น
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
อ่ามีแต่เว้าแน่แหละ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อ่าถ้าหากว่าอยากให้เป็นสะพานบุญเนาะอ่าในเรื่องการเรื่องงาน ก็ได้เลยพี่น้องบัดนี้ก็ได้
พร้อมลุยเนาะ
ลุยพร้อมลุย
ผมลุย
ผมลุยเนาะ พร้อมลุยพร้อมลุย
น้ำมันนี่พร้อมลุยแล้วบ่
น้ำมันก็เต็มเลยเด้
เต็มแล้วบ่เต็มแล้วบ่
เต็มเต็มมื้อนี้บ่
เต็มแล้ว
ใครอยู่นั่นน่ะเนาะเฮ้ย
มื้อหน้า
ฮะ
เต็มเต็มมื้อนี้
เต็มเลยมื้อนี้
มื้อหน้าเบิด
มื้อหน้าก็สิ
หาใหม่
หาใหม่
เป็นไงแต่พ่องามบ่
อืม
งามอยู่
งามอยู่
เออ
เออ
ถ้าคะแนนว่าขับเป็นคือหมู่นั่นดีใจแล้ว
อืมเออเนาะจักหน่อยก็ขับเป็น
เออ
ไปลุยรถอยู่เดินบุญ พอเฮ็ดค่อยไปหั่นแหล้ว
มาค่ำกว่าเก่าได้บัดนี้ได้
ฮะ
มีรถใหญ่เนี่ยมาค่ำกว่าเก่าได้บัดนี้ไปเก้าโมงพุ่นได้จังสิได้มาเฮือนบัดนี้
ยันอ่า เฮ็ดสองโมงฮอดเฮือนไปจัก
เสร็จแล้วอ่ะ
อ้าว
ว่าอย่าให้มาขับมัน
เห็นว่าไปก็บ่แทนเออไปเก้าโมงพุ่นได้จังมาบัดนี้
มันยังบ่ละเอียด โอ้ยตามลุงครับลูกช่างนี่มามาขับงูเป็นหยัง
ยังบ่ละเอียดหน่อยติ
เป็นยังเนาะ
โอ้ยัน
บ่คือตารถจักรเนาะ
เนาะแต่ว่ามันหักไปตามหน้างานเนาะอ่าตามหน้างานพี่น้องเอ้ยบ่นั่นดอก
เออ
ที่ตั้งจิตตั้งใจพี่น้องเนาะ
เบิ่งใช้พี่น้องโอ
อืม
แล้วนี่
้ปี มันมามันมาจาก
บ่ได้นี่ พวกปูก็ได้นี่เนาะ
แต่ว่า ก็ตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่อยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าก็ใจแข็งเอาแหละสิพยายามพี่น้องเลยเนาะ
ราคมราคาได้บ่จิตเท่าใดนี่ข้อยยังทันได้ฮู้ได้นี่เนาะว่าแล้วก็ได้
คือเว้าแน่แหล้วเนาะเก้าแสนสองหมื่นปลายเนาะรวมเงินต้น
เก้าแสนสองหมื่นเก้าแสนสองหมื่น
เก้าแสนสอง
สองหมื่นกว่าบ่
สองหมื่นถ้วน
อ่าสองหมื่นถ้วนบ่
สองหมื่นถ้วนบ่
อ่าสองหมื่น
เก้าแสนสองหมื่น
เก้าแสนสองหมื่นถ้วน
เพราะว่าตัวรถน่ะ
ต้นทั้งดอก
ห้าแสนแปด
ตัวรถน่ะห้าแสนแปดบัดนี้ดอกเบี้ยน่ะดอกเบี้ยน่ะสามแสนสาม
เอา
อืมมันก็ตกอยู่เก้าแสน
เก้าแสนสองเนาะ
สองหมื่นอืมระยะเวลาเป็นหยังมันจังมันจังแพงเพราะว่าเราเรา
เขาถกน้อย
เราถอกน้อยเด้
อืม
เออเราถอกน้อยมันก็ มันก็
โดยโดย
เอาระยะเวลาหลายปีเด้
อ่า
เออคือว่าน้อยปีมันก็บ่ได้ฮอดส่ำนี้ได
แม่น
เออคันน้อยปีคือว่าปีหนึ่งหรือว่าปีสองปีนี่มันก็สิน้อย
ว่า
เพิ่นก็บอกอยู่ว่าถ้าหากว่าเจ้ามีเงินพร้อมบัดเดียวภายในอ่าห้าแสนห้าแสนแปดนี่เพิ่นสิลดให้เนาะบ่แสน
มันบ่หลาย
โอ
เนาะอ่าเพิ่นสิลดให้ในเรื่อง
้
แต่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องอันแต่ละเดือนนี่ อ่าถึงเราสิมีเงินหลายเอ่อประมาณสองหมื่นเท่าใดก็เอาไว้เอาไว้ต่อเดือนหน้าอีกเด้อจ๊ะ
แต่ว่า อ่าเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดแบบนั้นเนาะ
บ่ให้เพราะว่าคันเราสิเอาไปปุ๊บเบิดก็อันหลายก็ มันก็
จำเก่า
ไว้เนาะ
มันก็เพิ่นก็ไล่เท่าเก่าเดะ
ได้เท่าเก่าได้
อ่าไล่แบบเก่าคือเก่าอะนะ
มีแต่ว่าตามเกณฑ์เพิ่นแหล้วเนาะ
เอาเอาหาเงินหาคำซะเนาะ
เอาตามเกณฑ์ซะมันจั่งบ่มันจั่งบ่นั่นเราปานใดอะนะ
เออตามเกณฑ์เพิ่น
เออเอาตามเกณฑ์มัน
ได้สองหมื่นก็ถอกหมื่นซำเพิ่นเว้าหั้นแหละเออ
อาสมมุติสมมุติเพิ่นเว้าก็พออะนะ
เพิ่นเว้าหมื่นหมื่นสามเจ็ดร้อย
เดี๋ยวเฮ็
อืม
ก็หมื่นสามเจ็ดร้อย
ดถุงเฮ็ดไทยเนาะ
แม่น
อ่า
เฮ็
แม่นแม่น
ที่เหลือก็ค้างทง
ดถุงเฮ็ดไทย
ก็อาก็เอาตามเกณฑ์คือเก่าเพราะว่าเราเรา
เอา
เราอั่นเอาระยะเวลาห้าปีอะเด้เออ
โดย
ก็คือว่าเราเออมีส่ำส่ำนี้เราเอาไปลงหลายมันก็มันมันก็บ่ได้ลดไดเนาะมันก็ยังเท่าเก่าอะนะ
อืม
เออคันคือว่าหลายปิดไปเลยน่ะเออ <laughs> ก็ลดไปซั้นน่ะลดอีหลีไปซั้นน่ะเออ
แม่น
แต่ว่าเบิ่งหั้นแหละบัดนี้ก็ได้เนาะเอ่อขอเพียงส่งงวดเพิ่นทันทุกเดือนก็พอแล้วพี่น้อง
เออแต่ว่าขอให้มันเอ่อเอาทุกทุกทุกเดือน ทุกเดือนให้มันทันน่ะก็พอบ่เป็นหยังคือบ่มีปัญหาหยังถ้าว่าเราทันเพิ่นทุกเดือนทุกเดือนตามที่ว่าเพิ่นนั่นไว้อะนะ
ได้ได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออไปตั้งใจสู้ๆบัดนี้เนาะ
โดยโดยเอา
อ่าลมก็แรงซ้ำพี่น้องเอ้ย
ตั้งใจ ลมแฮง
เออ
เนาะ
โดยโดยโดย
เบา ชาลี ไปทางใด
โอเคพี่น้องเนาะป้ายก็ขึ้นแข่งคำม่วนคือเก่าพี่น้องเนาะคำม่วนกคเนาะเจ็ดห้าสี่ เจ็ดห้าหกสี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า พี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แสดงบ่แสนสิได้ขอตัว ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีดีใจกับทางบ่จิตเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ว่า ได้มีอ่ารถยานพาหนะไว้ อ่า เดินทางเนาะไปเวียกไปงานสะดวกสบายพี่น้องเอ้ยก็ดีอกดีใจนำเพิ่นเนาะเอาสำหรับวันนี้เนาะคำลาไปก่อนเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ